ฮัลโหลขอกราบสวัสดีพ่อแม่ชาว Minecraft ท่าน วันนี้ผมจะมา ก็ตามชื่อคลิปนะ จะมาทำฟาร์ม monster ฟาร์มซอมบี้นะ คืออันนี้คือผม กลับมาเล่นเครื่องเก่าต้องทำทุกอย่างใหม่ไปเลยนะ ใช่ ต้องทำทุกอย่างใหม่หมดเลย เฮ้ย หมาจากทีมมันจะไม่มีกระดูกอะ ก็นี่ผมทำฟาร์มใหม่ ตรงนี้เป็นโซนฟักทองนะ อันนี้เป็น พริตตี้เนี่ย อันนี้เป็น มันฝรั่ง ก็แบ่งโซนไปตรงนั้นข้าว ตรงนั้น ตรงนู้นแครอทเนาะ ตรงนู้นน่ะ นู่นนู่นนู่น นะ ก็ เรียกได้ว่า แล้วก็ลืมบอกว่าแถวบ้านผมไปเจอไอ้ตัวนึงมา เอาลืมไป ผมเอาไปเก็บในกล่อง คือผมเห็น เอ็กซ์โลเตอร์ มันว่ายน้ำเข้ามาเลยตักมันไว้เลยนะ เดี๋ยวมาปล่อยก่อน เดี๋ยวถังน้ำไม่พอ จริงมันก็ไม่พอเลยถังน้ำมันต้องใช้2ถังอะ ต้องไปหาเหล็กสักหน่อยแหละ เนี่ย เอ็กซ์โลเตอร์ เป็นสีทองด้วย เดี๋ยวปล่อยเขาก่อน ลงไป ตักมา ซึ่งเครื่องเก่า ตอนที่ผมเล่นตอนอัดตรงนั้นอะ หรือเปล่า อันนั้นคือเล่นหลังไมค์นะ คือผมได้ไปสำรวจถ้ำหนึ่งมา แล้วในนั้นมันมีซอมบี้อะ หรือเปล่า นี่หลุมนี้ หลุมนี้ ลงมาตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยวะ ต้องลงมาทางนี้นะ ทอช ทอช โอเค เดี๋ยวทอชมา ไม่ได้เอามานี่ชิบกายเลยนะ จุ๊บ ปักเข้าไปนะ แล้วก็ลืมบอกว่าผมมี Discord นะ สามารถเข้าได้นะ Discord ผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง Discord ก็เดี๋ยวขอฟาร์มถ่านแป๊บหนึ่ง ซึ่งมานี่ก็ได้พอแล้วแหละ พอดีลืมเอาถ่านลงมาด้วย ตรงนี้จะมีกูสปาวซอมบี้อยู่ อะไรว่าน้ำอะ นี่กูว่าแล้ว ไม่โง่ชิบหาย มึงโง่เหรอมึงออกมาเดทอะ โง่จังวะโง่อะ รีบขึ้นมาปักท็อตด่วนแล้ว ไม่เกิดอะไรแน่ โลกมันก็จะพังแหล่พังแหล่แล้วอย่า นี่คือผมทำไปแล้วรอบหนึ่งนะไอ้เนี่ยผมทำไปแล้วแต่อยู่ในเครื่องนู้น เอาแมปมาไม่ได้ด้วย เดี๋ยวต้องทำแบบนี้มันเอาแมปมาไม่ได้อย่าไปขุดมันเด็ดขาดนะโอ้ เนี่ยปักเอาท็อตมาปักบนหัวมันอย่างนี้นะ เอาไม่เดินมาวะเพื่อน สมองบอดเลย ไม่เดินมาวะ โอเค เอามาทำไมเนี่ย ไม่มีเหล็ก thank you มีเหล็ก มีเหล็ก สวย ได้เหล็กให้ ได้กระดูก กระดูกไว้ทีหมาได้ โอเคมา ไม่ต้องเอามาแม่งให้หมดนี่แหละ บีทรูทอ่ะ เอาปลูก เอาไปปรุงยาได้ใช่ไหมบีทรูทเนี่ย จะไปขูดไอ้กรงสปามเด็ดขาดนะ แต่เรื่องทำฟาร์มเหล็กเรื่องนี้ผมทำไม่เป็นในเรื่องฟาร์มเหล็ก โอ้ thank you มีถังให้กูด้วย ว้าว มันเอาเกาะมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปตักน้ำก่อนนะ เนี่ยทางขึ้นแบบรวดเร็วนะ ขึ้นแบบฉบับคน คือขี้เกียจเดินนะ ต่อตัวขึ้นเอา แต่ต้องขุดด้วยแหละนะ แล้วกูยังไม่มีโชเวลไง ก็กะว่าจะทำทางลงแบบนี้เหมือนกันนะ คือตอนที่ผมทำแรกๆอะคือผมจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอะแต่ตอนเนี้ย ขี้เกียจวิ่งขึ้นวิ่งลงมาก มาแน่ โอเค เฮ้ยแสบคออีก กูแดกอะไรเข้าไปเนี่ย แดกดื้อสื่อเลยแดกปุ๊บไม่คันคอใช่ไหมไม่ได้คันที่แสบชิบหายเนี่ย อัก ตีนกูอุร โอเค งั้นผมก็เดินมาตรงนี้ ถ้าเปล่าวันนี้มันจะไม่เกิดนะ monster ไหนก็ละ ไอ้นี่เอามาทำไมเนี่ย แท็บ แท็บไปฮุกเนี่ยเอามาทำไมวะ ที่ห้อยเชือกกับดักมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยวางกับดักเชือกต้นให้เดินมาติดแล้วก็อุ้มมา เอ้ยคือผมไม่รู้นะ ง่ายในเวลาเจาะลงไปประมาณ หรือสมาน8บล็อกเอ้ย4พอไหม4 ถึง 5นั่นแหละ แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดอะ ผมเอา5แล้วกัน จะไปตัดไปตอนที่ขุดลงไป5บล็อกเสร็จเลยกันนะ เอาละครับท่านผู้ชมเกิดปัญหาใหญ่พี่แอ็กกูแตก ขึ้นมาเอาก่อน นี่คือสภาพหลัง2 นาทีนะ เดี๋ยวขอขึ้นมาเอาพี่เอ็กก่อน โอ้มืดแล้วนี่ว่าไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร โอเคเนาะ แง่กูแม่งเล่นพี่เอ็กกูแตกยังไม่พอโลกกูแตกเพราะ skeleton อีก โอ้โหไอ้เหี้ย คลิกขึ้นละ ขึ้นโอเค ให้ชม ถ้าขุดได้ประมาณนี้แล้วก็ให้ นับนะผมตรงนี้มันจะมี7ไหม ขุดร่องตรงกลางที่มันเป็น นับได้ตรงนี้เป็น4นะผมขุดร่องตรงกลางนี้นะ ตรงนี้นะโอเค แล้วคุณก็นับไป1 2 3 4มันถือปุ๊บเป็น3มันก็ขุดเข้าไป4 4ปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนับใหม่3 4 5 6แล้วนะ ซึ่งน้ำเนี่ยมันจะไหลได้7บล็อกเนาะ กี่บล็อกแล้วเนี่ย1 2ที่3ด้วย4 4 7มันถ่านมาอยู่เลยตรงนี้ถ่านนะฮะ โอเค ครบแล้ว เจาะด้านนู้นเหมือนกันนะ แล้วก็นับเหมือนเดิม1 2 3 4แล้วก็5อันสุดท้ายนะ อย่าลืมปากทอดด้วยไม่มีตัวอื่นเกิดโอเค ถ้าแล้วก็เช็คว่ามันถูกหรือเปล่านะ ถูกปุ๊บมันจะมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะลงทันทีนะ โอเค ไปเข้าไปดิโอเคตักน้ำมาโอเค ซึ่งตรงนี้นะมันจะยาวกี่บล็อก1 2 3 4 4ครับเดี๋ยวก็เจาะเข้าไปเลย อีก4บล็อกเนี่ยเจาะเข้าไปอีก4โอเค ปึ๊บขุดตรงนี้ แล้วที่เหลือก็ทำเหมือนกับตรงนี้เลยขุดด้านข้างให้เหมือนกันนะครับโอเคตัด แล้วผมก็ถ้าขุดแบบนี้เสร็จให้อุดแบบนี้นะ แล้วก็วางน้ำแบบนี้ไป เนี่ยวางน้ำแบบนี้นะ แล้วก็เว้นมาสักบล็อก ตรงกลางเนี่ยเว้นไว้แล้วก็มาวางแบบนี้ แล้วตักน้ำตรงกลางนี่มาผมจะเป็นน้ำ infinite ให้นะ แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยเว้นบล็อกมา1แล้วก็วาง จุดนี้ เดี๋ยว ตักน้ำมา เอ้าชิบไม่ใช่เหรอคลิปจุดนี้ ตักมา ตักมาโอเค แล้ววางไป แล้ววางไปผมก็ตักมา ตักมา ก็ได้2ถังพอดีเนาะ ซึ่งด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะ โอเค จึ๊บ นี่ถามว่าทำไงนะเดี๋ยวทำให้ดูกัน ก็ วางน้ำเข้าไป ซึ่งต่อมาเนี่ยขุดตรงนี้ออกให้หมดเลยนะ ขุดออกให้หมดเลย จะวิ่งผมวิ่งชนกระแสน้ำทำไมวะเนี่ย เอ้ยอย่า แตกเถอะ ต้องเข้าไปด้านในก่อนอะ เข้ามาข้างในคือไม่ต้องวิ่งอะโอเคได้ละ แล้วขุดไป ขุดไป ขุดไป ถ้าทำถูกเนี่ยน้ำมันจะไปหยุดตรงนู้นแหละ โอเค ถ้าทำถูกเนี่ยน้ำจะมาหยุดตรงนี้แล้วจะเหลือบล็อกหนึ่งอะ ซี่บล็อกหนึ่งเนี่ยก็จะปล่อยน้ำด้านข้างมา ปล่อยมา อันนี้เอาทอดออกก่อนนะ เอาทอดออกโอเค โอเคเก็บออก แล้วขุดตรงนี้ จุ๊บ น้ำถูกเนี่ยมันจะมาหยุดไหลอยู่ตรงหลุมตรงนี้นะนี่ แล้วผมก็ขุดลึกลงไป สักกี่ชั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ไปเจอสู้มานี้กัน ไม่ให้มันลึกมากแค่ตกให้มันได้รับ damage พอ สู้มานี่แหละแล้วก็ขุดตรงไป ซึ่งมันอันนี้ผมแกะแล้วนับประมาณ4 จะปากทอดด้วยก่อนมืด นี่กูขุดเกินแล้วมันเนี่ย ขุดไปด้านหน้าอีกบล็อกหนึ่งมั้ง อันนี้คือผมนับแล้วลืมนะโอเคขุดขึ้นมาเลย ถูกไหม ถูก ไม่มืดแล้วด้วย จึ๊บเนี่ยก็ เดี๋ยวผมทำโต๊ะคราฟก่อนแล้วกันนะ โต๊ะคราฟเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ แล้วก็ ขุดด้านข้ามนี่นะ ตั้งแต่ท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชมจะทำไงก็แล้วแต่เลยกันนะ เดี๋ยวเขาจอดด้านบนก่อน โอเค ทีนี้ก็จะได้ที่ฟาร์ม monster ของเราแล้วนะ โอเค ง่ายไหมโคตรง่ายเลย เดี๋ยวมัน dark oak กู ไอ้ เดี๋ยวชาแม่ง dark oak ก็ใช้ไป มันถามได้อีกกล่องเนี่ยเพื่อน โอเค ก็วางกล่องแบบนี้ โอเค แล้วชมเจาะพื้นลงไป อีกบล็อกหนึ่งนะ อันนี้ จึ๊กแบบนี้นะ แล้วก็ให้เอาอันนี้อุดลงมา แล้วอย่าลืมว่ามันมีตัวเล็กด้วยนะ ไอ้ซอมบี้ตัวเล็กมันจะมุดออกมาได้ แล้วก็เอาไม้มา เท่านี้นะ เดี๋ยวลบ n ออกก่อน ไม่กูพิมพ์อะไรโอเค เอา trapdoor มานะผม ซึ่ง trapdoor มาปุ๊บเนี่ย ให้เอามาปิดตรงนี้ โอเค ปิดปุ๊บเนี่ย ไอตัวเล็กมันเจาะมาไม่ได้นะ ตัวส่วนใครไม่รู้นะ โอเค แล้วก็เอามาทำ stick ด้วย ไม่ทำเพราะอะไรนะ ทำบันได ไม่จะพิมพ์อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค ทำ stick มา1 2 โอเค มันไม่2มันเยอะเลยแหละ ขุดลงมากี่บล็อกผมไม่รู้ ไม่รู้ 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 ไม่รู้ทุย โอเค ต่อ เข้ามา โอ้โห หมดก่อนอะ แค่นี้เนี่ย น่าได้อยู่มั้ง เออ ได้วะ ได้เฉย what the fuck แต่ไม่ดีเลย ทำไม่ดีมากเลยเฮีย ไม่ สร้างดีๆ จึ๊บ ทำบันไดให้ดีๆหน่อยโอเค บันได โอ้ย โอเค ขวานอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วนี่ขวานอยู่ไหน ขวานมานี่ เฮีย ทำไมขุดยากจังวะ นี่กูขวานนั่นเนี่ย ยากชี้หาย เออ จึ๊บ โอเค ว่าแปลกๆไง นั่นไงกูว่าแล้ว ไปทำไอ้นี่ทิ้งเถอะไอ้เหี้ย ทำลายทิ้งแม่งไงเหอะ สร้างมาทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ก็ไอ้เอ้ยพระเจ้าแบบนี้สลามมันเกิดไหม เรื่องเต็มดวงวะแน่เต็มดวงสลามเกิด ถ้าสลามเกิดก็อย่าไปปรุงยาแม่งงี้จำบูทหรือเปล่า ไม่สลามได้อะไรนะ ก็พร้อมแล้วแหละ ทุบท็อตตรงนี้ออกให้หมดเลยนะ ขุดโอเค1อันไป2อัน แล้วสุดท้ายทุบปุ๊บนี่นะมันจะเกิด ซึ่งถ้ามันไม่ตกเนี่ย ก็ ร่วงไป แล้วชมแล้วมันจะผลักกันลงรูเอง ถ้าไม่ลงก็ ถ้าไม่ยอมลงก็ให้ทำอะไรของมัน เฮ้ยทำตีไม่ถึงว่ะ ให้ลงไปดิ มีธนูไหมเนี่ย ธนูกูไม่ได้เอามาอีก ได้แต่ได้ จะลงดีๆกันไหมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวผลักกันเอง ผลักกันลงไป ลงไปดิวะ น่าลงมาแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งไหมอีกหนึ่งไหม อีกหนึ่งลงไป ลงไป เอาจริงถ้าว่างจริงก็มาตีแบบนี้ได้นะ หรือจะให้มันผลักกันเองลงก็ได้แล้วแต่นะ ถ้ามันตีมันผลักกันตก แถบประตูแม่งเหี้ยมากเดี๋ยว กูมีโล่ในวิน กูไม่มีโล่ใช่ไหม กูไม่มีโล่นะ เดี๋ยวครับโล่ปิด เห็นว่าแม่งมันมากองกันเต็มเลย แต่ก่อนอื่นขอคราฟโล่ก่อนนะ โลกมันจะพังเลยนะพังไปแล้วเฮียไม่พังเลยหรอกเฮียพังไปแล้ว โล่ ชิลแบร์หรือชิลแบร์หรือ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอเค ตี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  นี่มันก็จะตายหาบรัวๆ แล้วคุณว่าจริงคุณไม่นำปรุงยาฮิวแล้วมาโยนใส่มันจบเลย โอเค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  นี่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 นะฮะโอ้โห แล้วมันทำได้นะ ก็จบเป้าหมายของคลิปนี้แล้วผมก็ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ แค่นี้แหละไปละ ลงมาแล้วเหรอ ลงมาบ่อยแท้ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again see you the next video.